ใช
ลูกค้าจริงๆอ่ะ
นี่แห่ละ นี่แหละ
งานจีนอ่ะมันจะไม่แบบว่าบางทีจะได้แบบไม่บุขนเป็นหนังกลับแบบไม่บุขนหรือเป็นทรง่โค้ทตัวยาวหนู
ใช
ดีมากเลยอะ
ให้เขาคัดออกหมดเลยอันไหนที่แบบเป็นตัวยาวไม่เอาเลยแล้วก็เน้นที่เป็นบุขนด้านในแบบนี้เอาแบบเกรดที่แบบคล้า
ดูสิ
โอ้ my god
ยๆญี่ปุ่นงานแฟชั่น
ดูสิมีลูกเดียว
มันรักชูมาก
นะคะมีลูกเดียวค่ะพี่ มีลูกเดียวเหลือลูก
ลูกเดียวเท่านั้น
ลองดูก่อนว่าชอบไหมเกรดผ่านไหม
only one
อุ๊ย
พิมพ์มาบอกหน่อยว่าแบบเนี้ยที่อยากได้หรือเปล่านะ
อุ๊ยอันนี้มีอาร์มมีแขนสวยมาก
ถ้าใช่ ก็จะได้ไม่ปรับอะไรก็จะเอาแบบนี้แหละจะได้บอกโรงงานว่าแบบโอ้โห so beautiful มากฉันเอาแบบนี้
Very good very good
นะคะ
อุ้ยอันนี้เลิศนะ
มันใช่แบบที่ทุกคนรอไหมล่ะสเปคเนี้ย
มันใช่แน่ๆเลยอะ
อ่ะเนี่ย ตัวยาวอ่ะก็คืออลังการพี่มีนมันสวยมาก
เนี่ยจริงๆอย่างเงี้ยจะให้เขาคัดออกให้หมดเลยนะลูกค้าแต่มันอาจจะมีติดมีหลงบ้างนะพนักงานเวลาเขาคัดแต่เขาก็ไม่ได้
เนี่ย ใช่ตัว
เนี่
แบบดูทุกกระสอบมัน
ยาว
ยโอ้ย
อาจจะมีแต่ว่าจะติดน้อยนะลูกค้า
สวยมากคุณแม่เอาไงอะ
พิมพ์มาบอกได้เลยนะว่าแบบแบบชอบแบบอย่างเงี้ยไม่ต้องปรับแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยลูกค้าน่ารักสวยโอเค
น่ารักสวย
โอเคค่ะ <laughs> สวยโอเคพี่ลำดวนโอเคแสดงว่าแบบอันเนี้ยผ่านแล้วเนาะแต่มันเหลือลูกเดียวนะน้องแพรราคาเท่าไหร่ลูก40
ราคาเท่าไหร่
โล 3,800บ้าไปแล้ว
ว้าย โอ้ my god
ฉันยังไม่ฉันไม่รู้ราคาวันนี้เนี่ยเมื่อคืนฉันหลับ
เลิศ ไม่ เคยเจอราคาชามัว ถูกขนาดนี้
โอ้โห 3,800 ลูกค้าพี่มิ้น40 โล 3,800มีลูกเดียวขอรหัส
อ๋อ
CF
เริ่ม เลย
รหัส CF
กไก่11ค่ะ
กไก่
กอไก่ 11
11 ก ไก่
3,800 จ้า
this one นะคะมีลูกเดียวลูกค้า
11 กไก่ 11มา 3,840 โลนะฮะ
กอไก่
ก11 อุ๊ย
จอดับปะ
11 โซเอาค่ะ
โซเอาแล้ว พี่มินได้อุ๊ยแรงมาก คนที่อยากได้รีวิวก็เอารีวิวไปเลยสิคะโซเอาค่ะ
เลิศ
DKNY จ้าที่ไม้ถือ้
เย
โอ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยมีแบรนด์ด้วยนะ
้ย วันนี้อากาศดีมากเลยอ่ะเหมาะกับการแบบว่าใส่ชามัว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ถูกต้องเอาเลยใส่เลย
เดินตอแหลในโกดังแบบเก๋ๆ
อุ้ยสีดำสวย
เป็นพศจีน่
ใช
ตอนแรกอะวันเกิดอะหนูว่าจะซื้อนี่ให้นะ แจ็คเก็ตของซาร่าตัว 7,000 กว่าบาท
อุ๊ย
เพราะว่าเผื่อได้ไปญี่ปุ่นซื้อเอาเลิกแต่ว่าอุ้ยเอาเทียนดีกว่า
โอ้ เอาเทียนดีกว่า
เป็นแบบว่า เดินตอแหล
เนี่ยคล้ายๆแบบนี้เลยแต่ออกช็อปมา
ด้วยแจ็คเก็ตชามัว
7,000 กว่า
อุ๊ยแรงมาก บอดี้เราไม่ซื้อเสียดาย <laughs> ก็ใส่มาโกดัง
กลัวไม่ได้ใส่
ใส่มาโกดัง
พี่ไปเอาจากกระสอบชัดไปซื้อจาก
ชามัว
068 ลูกค้ามาบอก
เออ
นะฮะเนี่ยแม่จอไม่ติดเลยอะลูกจอเป็นไร จอเป็นไร
อ่ะไปเปลี่ยนเลยนะลูกค้าประมาณ
ไป
สวยมากเลยอ่ะอีกสักตัว
นี้ ดูชั้นผ้า
อ
สีดีสีคลีน
ยังสวยๆอีกเยอะเลยนะยังสวยๆอีกเยอะเลยนะคะ
เยอะเลย
เอาอะไรต่อดี
55L
55L ไหมเดี๋ยว 55L ก่อนแล้วค่อยไปงานพวกสวมหัวกันเนาะเบตเตอร์เล็ดอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
55L
L คือแบบจึ้งตรึงสี
55L